สวัสดีเจอกันอีกแล้วครับ
โอ้
วันนี้ เราแวะมาที่ราชบุรีเอาให้คุ้มเลย
มาตรงไหนพี่
มาที่ อุทยานแห่งชาติเขางู
ฮะ
นี่ระวังลงมานี้
ไอ้ตรงไหนครับที่ว่าเป็นอุทยานที่ว่าเป็นเขางูปากป่องผม
ลงมา
เป็นเขางู
อยากจะเห็น
ท่านจะดูเลยครับ ที่เห็นเป็นปล่อง นั่นก็คือปากถ้ำเขางูละ
ตรงที่เราเห็นเป็นปากป่องตรงนั้นนะฮะ
ตรงนั้นแหละครับอยู่สูงนะครับ
ฮะ
สูงมากเลย
สูงมากเลยใช่ไหมพี่
ครับ
ครับตรงนั้นก็คือเป็นปากป่อง
นี่เลยครับ ปากปล่องถ้ำ ของเชื่อว่ามีงู ซึ่งเป็น
เป็น
เทพเจ้าผู้ปกปักรักษาดูแลและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แหละ
ที่เราขึ้น มาจากข้างล่างนี่ก็โอเคมันก็สูงพอสมควรแล้วพี่ต๋องเดี๋ยวผมขออนุญาตดูตรงนี้แป๊บนึง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ วิวสวยงามมากครับ
อืม อันนี้เป็นสระน้ำเนาะ ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมยังขาสั่นเลยครับ สั่นดอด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 เลย ถอยหลังดีกว่าครับไม่อยากจะดูครับ
ข้างบนก็มีถ้ำ
ใช่ครับมีถ้ำ
ปากปล่องเขางู
เห็นไหมครับนี่ก็คือ
เดินมาหาเยอะบอก
เป็นเขางูฮะที่พวกเราเห็นอยู่ในปล่องตรงโน้นนะ
เอามา
ที่ตามนิ้วมือผมชี้ไปนะฮะบนหัวพี่ต๋องพอดีเลย
ถ่ายคู่มา
เที่ยวตัวนี้
ก็
คู่ก่อนแล้วเดี๋ยวให้นางออกไง
เนี่ยผมอยู่กับพี่ต๋องครับพี่ต๋องก็กำลังถ่ายรูปให้กับแฟนๆเห็นไหมฮะ
FC
FC KFC ใช่ไหมพี่ต๋อง
FC ครับ
อ๋อ FC มันรู้สึกว่าจะเป็นถ้ำเยอะนะ
พบกันอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ กลางเมืองราชบุรีไม่ห่างจากหอนาฬิกานะครับ นี่ บ้านคำหอมวันนี้เราจะมาซื้อขนมไทยกันไปฝากคนที่บ้าน <coughs> อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างมีขนมอะไรบ้างเชิญเชิญครับเชิญ
พี่ต๋องจะพาไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไหนบอกจะพาผมไปกินข้าวร้านอร่อยอร่อย
เจอนี่ก่อน
เจออะไร
ขนมจีนในตำนาน
ขนมจีนในตำนานมันจะตำนานตรงไหนตาม
ตำนาน
พาผมไปเถอะผม
นี่ไงกำลังจะพาไป
โอ้โห
ดับรถก่อนไปปิดรถก่อน
ครับครับได้
ตามมานะตามมาตามมา
ครับครับครับ อยู่ตรงไหนอะพี่ขนมจีนในตำนานพี่อะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ สมาชิกเราแวะซื้อ ของกินอีกนิดนึงแล้วไปดูนี่เขาเรียกว่าทัวร์ลงครับ
อ๋อทัวร์ลงถอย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 ก่อนที่รถจะลง พี่ต๋องถามจริงๆพี่รู้จักร้านนี้ได้ยังไง เพื่อนๆแนะนำมา
เคยดูใน YouTube
YouTube
เห็นแวบๆไง
นี่ก็คือนักพากย์ภาพยนตร์ที่ กำลังเกลียวกราวอยู่ตอนนี้ <laughs> ได้มีโอกาสได้มานั่ง
กับนี้เอาลูกชิ้นด้วยค่ะลูก
เออ
ขอพี่วรนุชเอาลูกชิ้นด้วย
เอาลูกชิ้นด้วย
เขาก็ลองมาดูนะครับว่าขนมจีนเจ้านี้เจ้าประจำของราชบุรีว่าจะมีความอร่อยขนาดไหนแล้วก็ส่วนใหญ่ผักเนี่ยจะเป็นการบริการผักแบบไม่อั้นตามที่เขาบอกนะ
ผักที่คุ้นเคยอย่างมากเลย
ผักอะไรพี่
ผักติ๋ว
ผักติ้ว
เอาติ้ว
ผักติ้ว มาแล้วครับ ขออนุญาตทานก่อนนะ คืออยากจะเด็ดผักทุกใบเนี่ยทุกเต็มโต๊ะเนี่ยเราอยากจะเด็ดเราก็เด็ดไม่ได้ครับอย่าโลภมากฮะเด็ดไม่ถึง เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน
ค่ะ
เจ๊ติดนะ
ติดทอดขนมจีนค่ะจังหวัดราชบุรีค่ะมีความยินดีมากนะคะที่ว่า
จ้าเนี่ย ครับ
คุณต่อย
ต๋อง
นักคุณต่อย
ต๋อง
ต๋อง นักพากย์พันธมิตรมาโอ้โหดีใจมากปลื้มพูดอะไรไม่ออกนี่ขนาดพูดไม่ออกนะคะเป็นปลื้มเลยค่ะ
เจ๊ติ๊บ ร้านเนี้ยทำมากี่ปีแล้ว
ร้านนี้
ตอนนั้นฉันยังสาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง
นะ ตอนเป็นสาวนี่สวยไหมถามจริง
เธอดูตอนนี้สิคะ
โอ้โห
ฉันเข้า60 ปีแล้วปีนี้ถอยเลย
โอ้ย
แย่เลย
เออยังสวยอยู่ยังสวยอยู่
กินน้ำนานแล้วกินน้ำนานมาเข้าปีที่3ที่4แล้ว
ปีที่สามปีที่สี่
ก่อนที่จะ
โหดีใจมาก ดีใจมากได้กินน้ำเม็ดน้ำนาน
ครับ
จะปลดเกษียณแล้วค่ะ
เหรอ
ปวดทำไม
กินน้ำเม็ดน้ำนานของรัฐบาล
น่ามีเงินเดือนแล้วสิ
600 600
โอ้โห
600
ถามอยู่ว่า
ดีใจ
ไหน
คะ
ก็เลยจะถามว่าหิวแล้วก็ที่ไหนตรงไหน
คนแก่ค่ะคนแก่
นี่ขนาดวันธรรมดานะลูกค้ายังเต็มร้านเลย
นี่ใกล้จบแล้ว
เออ
หมดเวลาแล้ว
เริ่มขายตั้งแต่กี่โมง
6 โมงเช้า
เช้าเลย
เลิกก็ไม่เกินบ่าย 2 โมง
เสาร์อาทิตย์นี่คนแน่นเลยสิ
ก็พอใช้ได้
ไม่ได้
พอใช้ได้แต่สู้หนุ่มก่อนไม่ได้ถ้าโควิดนี้นะโอ้โห
ช่วงโควิดนี่
เขาสั่งให้ยายติ๊ดหยุด2 เดือนยายติ๊ดนั่งกรอบเหมือนเขาเก็บว่าวเลยค่ะ
เออ
คุณพี่รู้จักเขาเก็บว่าวไหม
รู้จักสิ
นั่นเลยยีติ๊ดเป็นแบบนั้นเลย
เออ
แตกปุ๊บแตกปั๊บ
เป็นแบบนั้นฮะ
แตกปุ๊บแตกปั๊บ
แบบนั้นเลย
เออ
โอ้โหลำบากลำบนตัวเองนะ
อ่า ได้ยินว่าพี่ติ๊กบอกว่าผักในร้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ่า
กินฟรีได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ฟรีหมดเลยค่ะ
เออ
มี
ฟรีหมดเลยค่ะ
โอ้โห
แต่ต้องซื้อขนมจีนก่อน
ทุกอย่าง
ต้อง <laughs>
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ฟรีหมด แต่ถ้าเกิดใครอยากจะขอไปต้มจืดแกงจืด ก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มีเงินซื้อผักชีก็ยังไม่ได้ค่ะมีเงินก็ซื้อผักชีไม่ได้ก็ตอนนี้ผักชีแพง
อ๋อ
โลละ200 300เองค่ะ
ครับผม
ผักชีตอนนี้
นี่ก็คือ พี่จี๊ดตัวเป็นๆพี่จี๊ดตัวเป็นๆเลย
พี่ติ๊ก
เดี๋ยวอันไหน
ตัวจริงเสียงจริง
ก็คือมีโอกาสได้มาแวะหาพี่ติ๊ดเนี่ยถือว่าดีใจที่สุดแล้วพี่ต๋องแกก็อยากจะมาแกก็บ่นกับผมเปรยๆมาตลอดเวลาบอกว่าเมื่อไหร่จะพามา
คุณต๋องขา
ต้องบอกว่าของเขาอร่อย
นี่คุณต๋องขาโอ้โหแบบนี้ยายติ๊ดเป็นปลื้มเลยค่ะ รู้ไหมหนูเป็นลูกค้าของคุณต๋องตั้งแต่สมัย ไม่ได้เลย
ก็เขาจะมีพี่ต๋องมีพี่โต๊ะมี
ได้
ทั้งหมดที่
ไม่ใช่ ทั้งชุดเขาเนี่ยเขามีเสน่ห์ทุกคนเลยอ่ะ
<laughs>
อ๋อที่ดู64ยังหลงไหลเลยชุดเนี้ย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วเขาดีมาก
ครับ โอเค พี่ติ๊ดเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวขออนุญาตทานขนมจีนก่อนเพื่อจะได้ไปบอกต่อจากพวกเพื่อนๆที่เขาอยากจะมามาง่ายไหมมาสะดวกไหม
ได้ ครับ ไม่อร่อยก็กินให้อร่อย
อืม
เฮ้ยพูดยังไงวะ
<laughs> นี่คือตัวตนที่แท้จริง <laughs> เราไม่โกหกกัน <laughs> โอเค
ฉันไม่โกหก
นี่ถ้าไม่อร่อยนะจะไม่ก้มหน้าก้มตากินนะคะ
ตัวเองรู้ไหม ว่า ยายติ๊ดเนี่ย จะไม่ให้สัมภาษณ์กับใครแล้วนักข่าวเธอรู้ไหมมันหมื่นดาบสองคมนะ
ได้
บางคนเนี่ยเขาไม่พอใจนะนักข่าวเขาว่าฉันนะแล้วเรื่องอะไรมาว่ากูเนี่ย แล้ว เขาให้พูดทางสคริปต์แล้วสคริปต์อ่ะ มันพูดจะสวยหรูเลยแล้วถ้าเกิดเขามา
อืม
เจอตัวจริงกูแล้ว
อ่า มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง
ฮะ
อืม
หนูอันนี้นี่ยายติ๊ดพูดเพราะได้